เออฉันควรกลัวหรือไม่กลัว อ้าว god damn โว้วขนลุกเลย Examination of Fear การตรวจสอบด้วยความหวาดกลัว โย่สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมจูผมคินไลนะครับ ผมวันนี้ผมมาทำการตรวจสอบประเมินอีกแล้วนั่นเอง เอาละผมเคยประเมินมาแล้วนะครับ ผมแล้วผมก็ตกงาน เอาละคลิปนี้เลยครับผม ผมไปทำประเมินมาแล้วแล้วผมก็ตกงาน ผมเลยต้องมาทำประเมินที่บริษัทใหม่นะครับ ผม ทำไมเราเข้าไม่ได้ เอาละหวังว่าบริษัทนี้เราจะเข้าได้นะครับ ผมเกี่ยวกับเกม Examination เป็นเกมนิยายแบบตอบโต้ ซึ่งคุณต้องเลือกว่าภาพที่ผู้ตรวจสอบนำเสนอนั้นน่ากลัวหรือไม่ คะแนนของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณมีสิทธิ์ที่ได้งานนี้หรือไม่ ขอให้โชคดี เอาละผมว่าเราจะได้งานนะครับผม มา เริ่มปฏิบัติการ เพ
I am Daniel Sallow. I am your examiner for this exam, but before I give you your papers, I will ask you a few questions.
Daniel Sorrow
I am going to show you a few images.
อ่าเป็นเกมแนวฟังแล้วครับ
They might give you an uneasy or weird feeling. Tell me honestly if you got that feeling or not. This will decide if you are eligible for the examination or not.
โอเค มันบอกว่าให้เราเลือกว่าเรามีความรู้สึก หรือว่าไม่มีความรู้สึก starting เริ่มการทดสอบด้วยรูป อ่า ตัวตลกอะเหรอฝรั่งนะครับเขาจะกลัวตัวตลก แต่คนอย่างเราล่ะกลัวตัวตลก โนบ ไม่กลัวครับผม โอ้อะไรเนี่ย ผีสางนางไม้กลัวหรือไม่กลัวบ้านเรามีเยอะแยะ จะกลัวทำไมอ่า นี่มันปีศาจ ปีศาจยุงหรือเปล่า เออฉันควรกลัวหรือไม่กลัว มัน มันไม่น่ากลัว มันดูขยะแขยง แต่ เออไม่กลัวแล้วกัน ไม่กลัว อ้าว god damn โว้วขนลุกเลยอืออันนี้อืออิ้วผมไม่ชอบแมงมุมผมเกลียดแมงมุมเลย กูกลัวก็ได้ มันน่ากลัว ฮะ ฮะ ก็แค่หนอนธรรมดา ผมไม่กลัว หนอน ผมไม่กลัว โอ้ย ฉลาม เหมือนฉลามซอมบี้เลย เอาละผมเป็นคนกลัวทะเลนะครับ แต่ว่า เอ่อ ในกรณีที่เจอแบบนี้ กูก็น่าจะกลัวแหละ อืม โอ้ หนึ่งสองสามสี่เอ้ย เป็ดตัวนั้นมาร้องวะเนี่ย อ๋อ ให้กูกดคลิก What What นี่มันตัวอะไรเนี่ย เอ่อ ฉัน ฉันไม่กลัว ตัวอะไรไม่รู้ อ้า อืม มันก็แค่เป็นผู้หญิงที่กรีดร้อง จะไปกลัวมันทำไม โอ้โห ต้นไม้ แค่ต้นไม้ ไม่กลัว โอ้โหย มือพวกนี้ ผีญี่ปุ่นแน่นอน ผมไม่กลัวผีญี่ปุ่น โห นี่มันปีศาจ ถามว่ากลัวไหมเหรอ กูไม่กลัวค่ะ โอ้โห นี่มัน วูล์ฟเวอรีนหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่มันหมาป่า ไม่กลัว อย่ามองไปข้างหลังคุณ Oh my God, behind you! Oh my god ข้างหลังคุณ Oh my God, behind you! Oh my god ข้างหลังของมึง Oh my God, behind you! Oh my God! แอบขนลุกได้อยู่นะครับผม ก็คือ ทำไมกูไม่กลัวเกมนี้เลยวะ ทำไมกูไม่กลัวเกมนี้เลยอะเอาล่ะ ที่ผมไม่กลัวก็คือกล้องมันฉายมาแล้วมันเห็นข้างหลังอะเห็นไหมล่ะ เออ กูก็มองกล้องปุ๊บ กูก็เห็นว่าข้างหลังกูมีอะไร แต่ผมไม่ได้มองข้างหลังนะ ผมมองกล้องนะ ถึงผมไม่ได้โกง โอเคเรามาดูต่อดีกว่าครับผม หมาโง่ๆไม่กลัว โอ้ เพื่อน แกหล่อเท่เหมือนกันนะ จะเข้าร่วม หรือจะต่อต้านล่ะ เข้ามาเป็นพวกของฉันไหม เฮ้ย เราไม่ได้มาหาทีมอเวนเจอร์อะไรสักหน่อย เต็ม TikTok เลย หาอเวนเจอร์ หาทีม หาฮาเลยนะ <laughs> อะไรกูไม่กลัวมึงอะนะ <laughs> โอ้ ต่อต้าน หรือเข้าร่วม แกน่าจะเป็นเหมือนอย่างกับโจ๊กเกอร์ ถ้าแกเข้าร่วมกับฉัน แกน่าจะหลอกฝ่ายตรงข้ามได้ กูบอกแล้วไง กูไม่ได้มาเลือกทีมอเวนเจอร์ no ไม่กลัวเว้ย เขา และนี่คือฉัน อ่า คือให้กูเลือกระหว่างเขากับฉันเหรอ เขา โอ้ ผมไม่กลัวว่ะ เกมนี้ภาพไม่เต็มจอ ผมว่าอาจจะมีส่วนนะครับผมที่ทำให้ผมไม่กลัว เดี๋ยวกูไม่กลัว โอ้ จิ้งเหลนยักษ์ โอ้ my god กราย เอ่อ ควรกลัวไหมอ่ะ อยู่ตรงเตียงด้วย ระวังนะครับผม เพราะมัน น่ากลัวมาก ไม่ มันไม่น่ากลัวสำหรับผม แต่ผมอยากจะตอบว่าน่ากลัวแล้วกันนะ อะไรเนี่ย น่ากลัวหรือไม่น่ากลัว โอ้ย ตัวแบบนี้ไม่น่ากลัวเลย โหเจ๊ ทำไมเจ๊เหมือนหลุดมาจากเกม สาม ดี แสดงว่าเจ๊ไม่มีตัวตนจริงในชีวิตจริง แสดงว่าเจ๊ก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้ ฉะนั้นผมไม่กลัว เอ่อ running การวิ่งไม่เป็นผลเล่นตาย หมายความว่ายังไงว่าเล่นตาย อ่ะ เล่นตาย เอ่อมันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว เอ่อ ผมสัมผัส ถึง พลังงานมืดไม่ กูไม่สัมผัสกูสัมผัสกับเชี่ยอะไรไม่ได้เลย มันลูกโง่ๆเนี่ย หึเป็นกรอบดำโง่ๆกูไม่รู้มันคืออะไรกูไม่กลัว อ้าว โอ้ อะไรเนี่ย หึ โหหน้าเป็นเลนหน้าเป็นเลนหน้าบึกบาน ไม่มันยิ้มเชี่ยอะไรกูเนี่ย <laughs> มายิ้มเชี่ยอะไรกูฮะ หืมอยากโชว์หน้าตาของมึงเหรอฮะ
Great job, candidate. We needed someone just like you. You are not even afraid of the alts.
เยี่ยม มาก
You get the job. We want you to move to the chamber to the right.
มันบอกว่า
Don't worry.
ฉันรู้สึกว่าจะชอบคุณแล้วแหละ
You won't feel a thing.
เอางานนี้ไป เอางานนี้ไป กูได้งานแล้ว <laughs> ในที่สุดการประเมินของผม ผมได้งานแล้วครับผม เฮ้ยผมรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่น่ากลัวเลยเว้ยเอาล่ะแต่ก็ สนุกนะสนุกสนุกลุ้นๆดีว่ากูจะเจอกับอะไรแต่สุดท้าย กูได้งานเฉยเลยเอาละลาออกไม่ทำแล้ว YouTube ไปว่าทำแค่นี้แล้วกูได้ตังค์โอ้โหกูได้งานแล้ว แล้วเงินเท่าไหร่กันเอาละไม่ ผมไม่ทิ้ง YouTube ครับผม โอ้ แต่เตือนใจ ไม่น่ากลัวครับผมอ่ะกูอยากให้มึงดูเลยในคลิปที่ผมประเมินในเกมที่แล้วนะครับผมอันไหนที่ผมกลัวที่สุดอันนี้เลย มันหน้าคนอ่ะมันแบบมันสมจริงเว้ยแต่เนี้ยหน้าอะไรล่ะ หน้ารูป พี เอ็น จี ผีปีศาจหาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีภาพเจ๊ที่หลุดออกมาจากวิดีโอเกมอันไหนไม่รู้ โอ้โห มันไม่สมจริงนะครับแล้วไอเกมนี้ก็ไม่สามารถขยายเต็มจอได้ด้วยมันเลยไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเล่นสนุกนะเอาจริงๆอะเล่นสนุกดีเอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครึ่งเกมนี้แม่งมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยเอาละครับผมดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาล่ะก็รีวิวไปแล้วเนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม กูได้งานแล้วกูไม่กลัวเอาละกูไม่กลัวมึงอะนะ ต่อต้านหรือเข้าร่วม